ขอยืมรถเครื่องไปหาแม่จิ๋มที่อ่างหน่อยได้ไหม จ้า ไม่ขโมยนะ ไม่ขโมย
รู้แล้วค่ะ
<laughs> หาไม่เจอยายจิ๋มนี่นะ
ถ้าขโมยจะตามถึงสถานีเลย
โอเค
Okay.
แฟนเพจอยู่
อ๋อขอบคุณนะครับ
ได้เลยค่ะไปเลยหนึ่ง
ขออนุญาตนะ ขอบคุณนะครับ ยายจิ๋มนะ ยายจิ๋มนัดไม่เป็นนัดเนี่ย
เออ
รออยู่เหมือนกันนะ
พี่เป็นไปกับหนูไหม
อันนี้ถ่ายทำแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ใช่
อ้าวทำไมไม่บอกเลยจะได้ยิ้มสวยๆอ่ะ
คนสวยไม่ต้องยิ้มก็สวย
เหรอ
<laughs> ดำไปหมดแล้วเนี่ยค่ะลูกเพจ ตายแล้วตายแล้ว ไงคราวที่แล้วอยู่ตรงนั้น อ้ายอยู่ไหม เออ นู่น ไม่มี พ่อ พ่อเห็นแม่จิ๋มไหม ใช่ใช่ใช่ อ๋อ ได้ครับพ่อ เดี๋ยวหนูลองไปดูก่อนนะ จ้า ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้